ปลูกที่ไหนต้องดูดินถ้าดินดีทุกอย่างจะดีแต่ถ้าดินเค็มเปรี้ยวพรุจืดแก้ด้วยชวนฟอร์มซอยผลิตภัณฑ์ปรับปรุงดินออร์แกนิกสูตรเข้มขน้นแก้ปัญหาพ่อปลูกตรงจุดด้วยการปรับสภาพดินสารสกัดจากธรรมชาติ100%ย่อยสลายไร้สารพิษด้วย Humic Grade p r e m i ยมแร่ธรรมชาติซีโอไลท์ทานไบโอชาวิตามินบี1และอื่นๆเร่งปรับสภาพดินปรับค่า pH ให้เหมาะสม ฟื้นฟูแร่าธาตุในดินกระตุ้นจุลินทรีย์ในดินเร่งรากดูดซึมแร่าธาตุดีโตไวเพิ่มภูมิพืชสร้างผลิตผลออแกนิกคุณภาพสูงใช้ง่ายกับพืชทุกกลุ่มไม้ดอกไม้ประดับไม้ผลไม้ยืนตน้นและพืชล้มลุกทรานฟอร์มโซยผลิตภัณฑ์ปรับปรุงดินออร์แกนิกสูตรเข้มข้นที่ไหนก็ดินดีได้แค่ใช้ทรานฟอร์มโซยสั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่นักธุรกิจ c ักเซสมอ์ทั่วประเทศ